สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมต้น Persimmon หรือพลับในสวนของเรานะคะ เรามีด้วยกัน สาม ต้นค่ะ ต้นนี้ปลูกเมื่อปี สองพันยี่สิบ สี่ ปีผ่านไป ให้ลูกเต็มต้นเลยค่ะ แล้วต้นใหญ่ด้วยนะ แล้วเราก็จะมาปลูกเพิ่มอีก สอง ต้นค่ะ ปีที่แล้วเราใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำเขาบ่อยเกินไปค่ะ ทำให้ร่วงหมดเลย ไม่ได้ผลผลิตเลย มีอยู่ต้นหนึ่งที่ให้ผลผลิตหนึ่งลูก ปีนี้เราก็เลยใส่ปุ๋ยตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ ออกหนาวใหม่ๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยรดน้ำนะคะ นอกจากดินจะแห้งและฝนไม่ตกจริงๆ ถึงจะรดค่ะ ดูซิว่าเราจะได้ผลผลิตไหมนะ นี่คือต้นที่สองนะคะ เราปลูกประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ ช่วงนั้นเป็นฤดูร้อนนะคะ ร้อนมาก เราปลูกไว้ประมาณหนึ่งเดือนอ่ะ เพื่อนๆเขาก็ให้ดอกมาเลยนะคะ ต้นพันธุ์ฟูยุเนี่ยจะมีแค่ดอกตัวเมียค่ะ ถ้าเกิดว่าออกดอกมาปุ๊บก็จะมีผลติดมาเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาก็ร่วงนะ แต่ว่าต้นนี้สมบูรณ์มากเลยนะคะ เพราะว่าดินดี ดูใบเขียวเข้ม ลูกใหญ่ก็ยังร่วงนะคะ ใหญ่กว่านี้ก็ร่วงได้เหมือนกันค่ะ แต่ก่อนนะเพื่อนๆเรามีความใฝ่ฝันอยากมีสวนผลไม้นะ พอเราซื้อต้นไม้มาเราไม่เคยอ่านป้ายเลยค่ะ แต่ป้ายนี้มีความสำคัญมากนะคะ นอกจากจะบอกสายพันธุ์แล้วเขายังบอกว่าเราควรจะขุดหลุมกว้างแค่ไหน ปลูกได้ในโซนไหน อย่างเราอยู่ออสตินเท็กซัสนี่คือโซน แปด บี นะคะเพื่อนๆ ต้น Fuyu Persimmon นี่ก็ปลูกได้เลยค่ะ ไม่ตายนะ หนาวมาก็ไม่ตายค่ะ เรามาดูต้นที่สามกันค่ะ ต้นนี้มีความพิเศษมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะเขามีทั้งดอกตัวผู้และตัวเมียในต้นเดียว ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าปลูกไปตอนเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง พอ พอปีที่แล้วคือ สองพันยี่สิบสาม มีแค่ดอกตัวผู้เลยค่ะ เราก็เลยงงว่า เอ๊ะ ร้านเขาสลับป้ายชื่อต้นไม้มาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพันธุ์ฟูอยู่ที่ของเราที่เรามีเนี่ย ถ้าให้ดอกออกมาปุ๊บเนี่ย จะมีลูกเล็กๆข้างในค่ะ ก็คือจะเป็นดอกตัวเมีย แล้วไม่มีดอกตัวผู้เลย เราก็เลยไปหาข้อมูลว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่าถ้ามีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมีย พอเขาผสมเกสรกันเนี่ย ผลผลิตที่ได้จะมีเมล็ดข้างใน แต่ว่าโอกาสติดลูกเนี่ยจะมีมากกว่าต้นที่เป็นเพศเมีย จริงๆแล้วสำหรับเรานะเพื่อนๆ จะติดลูกไม่ติดลูกนะก็ไม่เป็นไรนะ เพศเมียเพศผู้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราชอบต้นเขาค่ะ ใบเขาเขียวสวยดีนะ แต่ว่าเอ็นเอ็นต้นเนี้ยค่ะ หาไม้มาปลูกไว้แล้วยังเอ็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขุดเพิ่มอีกสองหลุมค่ะ เราจะปลูกเพิ่มอีกสองต้นนะคะ ดินตรงนี้ดีมากๆเลยค่ะ เราคิดว่านะ เจ้าของบ้านเดิมตอนที่เขาทำถนนทางเข้าบ้านนะคะ เขาคงเอาดินส่วนเกินมากลบไว้ตรงนี้อะค่ะ เพราะว่าพื้นที่ส่วนอื่นๆรอบบ้านเราเนี่ยมีแต่หินนะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีหน้าดินเลยค่ะ หน้าดินมีอยู่นิดเดียวปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นค่ะ อันนี้ขุดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตากดินไว้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ นี่ไงมาแล้วสองต้นเราตามหามานานนะคะเพื่อนๆปีที่แล้วอยากได้มากแต่ว่าไม่มีเลยค่ะ ไปหาไหนก็ไม่ได้เนาะ แต่ว่าต้นสองต้นนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ข้อต่อระหว่างต้นพันธุ์กับต้นเสียบยอดเนี่ยมันต่อไม่ค่อยสวยค่ะ ดูเหมือนจะหักง่ายๆเลย แต่ว่าด้วยความอยากได้มากก็ซื้อมาอยู่ดีค่ะ ก็ดูนะคะว่าเขาจะรอดไหม ซื้อปี สองพันยี่สิบ เพื่อนๆใช่ไหมเราซื้อแค่ สามสิบ กว่าเหรียญนะ พอ สองพันยี่สิบสอง ยังก็จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ กว่าๆ สี่สิบห้า เหรียญ เพื่อนๆคิดว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ราคาจะเท่าไหร่คะ กาลเวลาผ่านไปนะเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงขึ้นหมดค่ะ อีกต้นเราไปปลูกใกล้ไกลเนาะ อันนี้คือดินที่เราตากไว้หนึ่งอาทิตย์ค่ะ เราก็จะเอามาใส่กระบะแบบนี้ แล้วก็จะผสมขี้วัวลงไปนะคะ แล้วก็ปุ๋ยออร์แกนิกนะคะ สูตรเสมอ แล้วก็ bone meal ก็คือกระดูกป่นค่ะ ใส่ไปด้วยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆใส่กระดูกป่นนะเพื่อนๆ จะต้องรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ พืชถึงจะนำไปใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยที่นี่หายากมากเลยนะคะ เราซื้อได้จาก Lowe's กับ Home Depot แล้วก็อาจจะมีในร้านขายต้นไม้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยเหมือนบ้านเรานะคะ ที่มีสูตร สิบห้า สูตร สี่สิบห้า อะไรทุกอย่างเยอะแยะมากมายเลย แล้วทุกคนไปซื้อปุ๋ยกันที่ไหนแนะนำเราด้วยนะคะ เราจะขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ค่ะ Fuyu Persimmon นะคะ ป้ายชื่อนี้มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ แต่ละรัฐในสหรัฐอเมริกานะคะ เขาจะแบ่งเป็นโซน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดูข้อมูลว่าตัวเองอยู่รัฐไหน แล้วก็เลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับเราค่ะ จะปลูกแล้วจะได้ไม่ตายนะคะ นี่เลย สี่สิบเก้าจุดเก้าแปด เหรียญค่ะ เวลาที่เราเอาต้นไม้ออกจากกระถางนะคะ ก็ให้เคาะๆดินออกด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้รากเขาฟูๆหน่อย ต้นนี้สงสัยจะอยู่ในกระถางนานนะคะ รากขดเป็นเลขแปดเลยค่ะ ขุดๆออกนิดนึงนะคะ เขาจะได้กระจายตัวแล้วก็จะได้เติบโตเร็วๆค่ะ แล้วอันนี้คือดินที่เราผสมแล้ว แล้วก็เอามาเทลงในหลุมนะคะ แล้วก็ขุดหลุมตรงกลาง แล้วก็เอาต้นไม้ของเราใส่ลงไปค่ะ เราไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่าเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยจะต้องให้รากตรงโคนต้นนี่เสมอกับพื้นรากปกตินะคะ ไม่ให้รากจมเกินไปลอยเกินไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้ว เอ๊ะ เอ็นเหมือนคนปลูกเลย เราก็เลยไปหาเสาไม้นะคะ จะมามัดยึดไว้ให้เขาตรงขึ้นมาหน่อยค่ะ เวลาที่เพื่อนๆมัดต้นไม้เนี่ย อย่าไปพันรอบต้นไม้นะคะ ให้เอาครอบไว้เฉยๆค่ะ แล้วก็มาพันตรงเสาเนี่ยค่ะ แทนนะ เพราะว่าถ้าเรามัดไปพันรอบต้นไม้ของเรา มันจะกลายเป็นแหนมนะคะ เพราะต้นไม้ของเราจะเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ เขาจะ จะรัดเข้าไปมันก็จะแน่นนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นข้อค่ะ เนี่ยค่ะ มัดไว้แบบนี้ มัดไปประมาณสักสามช่วงก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะชอบเก็บป้ายชื่อของเขาไว้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราขี้ลืมค่ะ เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าหลายๆปีผ่านไปอย่างเงี้ย ย้อนกลับมาดูอีกทีว่ามันคือสายพันธุ์อะไร ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาปลูกต้นที่สองต่อกันเลยค่ะ ดินก็ผสมสูตรเดิมนะคะ ดินตรงนี้ดีมากค่ะ เราขุดเป็นเวิ้งไปเลยค่ะ เอาหญ้าเอาอะไรออกด้วยนะคะ ก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ สองต้นเราก็จะมารดน้ำค่ะ รดให้ต่ำๆนะคะ อย่าให้โดนข้อต่อนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อราค่ะ รดไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดินเขายังหลวมอยู่นะคะ พอรดไปแล้วน้ำก็จะช่วยให้ดินแน่นขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็เอาใบไม้นะคะ มาถมตรงโคนต้นสักหน่อย เว้นระยะไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วงใกล้ๆรอบโคนต้นของเขานะคะ เขาจะได้หายใจได้สะดวกนะคะ ใบไม้พวกนี้เราก็ไปกวาดมาจากบ้านเรานี่แหละค่ะ แถวๆบ้านเนาะ ร่วงเต็มเลยค่ะ เอามาแบบนี้ก็จะทำให้ดินร่วนขึ้นนะคะ ช่วยในการ เอ่อ คุมไม่ให้หญ้าขึ้นด้วย เขาก็ขึ้นอยู่ดีแหละค่ะ จะลดน้อยลงหน่อย แต่ก็คอยมาถอนหญ้าเรื่อยๆนะคะ เท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว วิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย